สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ 22 นะครับวันศุกร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2024 นะครับผม ก็เวลาเช้าตรู่แล้วครับตี 5นะครับผม ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีนัดที่ 11 นะครับ หลังจากฟีฟ่าเดย์มาแล้วก็มาคิกออฟกันนะครับ จะคิกออฟกันในนัดที่ 11 นี้ระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 24 นะครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับบุนเดสลีกา 1 ของเยอรมนีลีกเยอรมันนะครับ ก็เริ่มต้นด้วย คู่ยักษ์ใหญ่เลยครับบาเยิร์นมิวนิกพบกับเอาส์บวกอ่ะก่อนที่จะไปดูโปรแกรมกันเรามาดูตารางก่อนนะครับดูตารางก่อนใครนำใครตามใครลังท้ายอยู่นะครับ บาเยิร์นมิวนิกครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับอันดับที่ 1 แข่ง 10 ชนะ 8 เสมอ 2นะครับมีอยู่ 26 แต้มนะครับ ตามด้วย RB ไลซิกนะครับ 21 แต้มแข่ง 10 ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับ อันดับที่ 3 คือไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแข่ง 10 ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ มีอยู่ 20 แต้มตามด้วยไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับแข่ง 10 ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 1 มีอยู่ 17 แต้ม อันดับที่ 5 คือไฟบูกนะครับแข่ง 10 ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 มีอยู่ 17 แต้ม ตามด้วยยูเนียนเบอร์ลินนะครับแข่ง 10 ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 มีอยู่ 16 แต้ม เสือเหลืองนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแข่ง 10 ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 มีอยู่ 16 แต้มนะครับ อันดับที่ 8 แวร์เดอร์เบเมนนะครับแข่ง 10 ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 มีอยู่ 15 แต้มนะครับอันดับที่ 9 โบรุสเซียมิเชียนกัตบัตนะครับ แข่ง 10 ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 มีอยู่ 14 แต้มนะครับนี่คือสิงห์หนุ่มนะครับโบรุสเซีย มิเชียนกัตบัตนะครับไม้05นะครับอันดับที่ 10 นะครับแข่ง 10 ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 มีอยู่ 13 แต้มนะครับ VfB สตุตการ์ดนะครับ แข่ง 10 ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 มีอยู่ 13 แต้มมีอยู่อันดับที่ 11 นะครับจริงๆสตุตการ์ดเนี่ยเป็นทีมขวัญใจแอดสมัยเด็กๆเลยนะครับผม อันดับที่ 12 วบบวกนะครับแข่ง 10 ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 มีอยู่ 12 แต้ม ตามด้วยเอาส์บวกนะครับลำดับที่ 13 แข่ง 10 ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 มีอยู่ 12 แต้มนะครับ อันดับที่ 14 ไฮเดนไฮนะครับ FC ไฮเดนไฮแข่ง 10 ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 นะครับมีอยู่ 10 แต้ม อันดับที่ 15 ฮอฟเฟนไฮนะครับแข่ง 10 ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 มีอยู่ 9 แต้มนะครับแล้วก็ซังพาวลีอันดับที่ 16 นะครับแข่ง 10 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 6 มีอยู่ 8 แต้ม ตามด้วยโฮสติลคีนนะครับแข่ง 10 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 7 มีอยู่ 5 แต้ม หลังท้ายด้วยอันดับที่ 18 โบคุมนะครับแข่ง 10 เสมอ 2 แพ้ 8 ยังไม่ชนะเลยนะครับโบคุมนี่มีอยู่ 2 แต้มนะครับ ก็นี่คือล่าสุดนะครับก่อนนัดที่ 11 นะครับเดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมนัดที่ 11 กันนะครับผม ก็ใครพบกับใครตามมานะครับผม สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับ บุนเดสลีกาเยอรมันนัดที่ 11 นะครับจาก 34 นัดนะครับวันที่ 23-24 มีดังต่อไปนี้เลยครับผม บาเยิร์นมิวนิกนะครับวันที่ 23 คู่ดึกของวันศุกร์นะวันก็ขึ้นต่อวันเสาร์นะครับตี 2:30 ต้อนรับการมาเยือนของเอาส์บวกนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งของวันเสาร์นะครับวันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับต้อนรับการมาเยือนของไฟบวกนะครับ คู่ต่อไปนะครับเวลาเดียวกันนะครับวันเสาร์ที่ 23 3 ทุ่มครึ่งโวล์ฟบวกต้อนรับการมาเยือนของยูเนียนเบอร์ลิน ไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับ 21.30 3 ทุ่มครึ่งเช่นกันนะครับวันที่ 23 ต้อนรับการมาเยือนของไฮเดนไฮนะครับ คู่ต่อไปนะครับเวลาเดียวกันวันเวลาเดียวกันนะครับ 3 ทุ่มครึ่งวันที่ 23 สตุตการ์ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของโบคุมนะครับฮอฟเฟนไฮนะครับต้อนรับการมาเยือนของ RB ไลซิกเวลาเดียวกันนะครับ 21.30 หรือ 3 ทุ่มครึ่งวันที่ 23 นะครับ ไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตนะครับต้อนรับการมาเยือนของแวร์เดอร์เวเมนอันนี้เที่ยงคืนครึ่งนะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ 24 คือต่อวันอาทิตย์ที่ 24 แล้วแหละ โฮสติลคีนะครับต้อนรับการมาเยือนของไมล์05วันที่ 24 พฤศจิกายน 21.30 3 ทุ่มครึ่งนะครับ 5 ทุ่มครึ่งครับคู่สุดท้ายนะครับ ของนัดที่ 11 นะครับวันอาทิตย์ที่ 24 5 ทุ่มครึ่งโบรุสเซียมิเชนกันบัตนะครับสิงห์หนุ่มต้อนรับการมาเยือนของซังพาวลีนะครับ นี่คือล่าสุดนะครับนัดที่ 11 ของบุนเดสลีกา 1 ของเยอรมันนะครับประจำวันที่ 23-24 พฤศจิกายน 2024 ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับ สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ